วันนี้วันดีนะครับ ฝนไม่ตกนะ ก็เลยมาเยี่ยมหาหลานครับผม นี่ จืดจืดจืดว้าว ว้าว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  จะเลือกกินข้าวกับอะไรอ่ะ หืม
ข้าวผัดไก่
ข้าวผัดไก่ เอ้ย นี่ข้าวผัดไก่แล้วก็มีอะไรอีกมีนี่คืออะไรอ่ะ
ไก่
ข้าวผัด
ข้าวผัดหมูไก่
อืมนี่กินบ่อยใช่ไหม <laughs> อืม เชอรี่เอ่อตอนนี้กี่ขวบละ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดขวบอยู่ชั้นไหนละจ๊ะ
ปหก
ปหกนะ สิบเอ็ดขวบแล้วนะฮะอยู่ปหกเรียนที่ไหนจ๊ะ
สารศาสตร์
สารศาสตร์ที่ไหนลาดกระบังปะ
ร่มเกล้า
สารศาสตร์ร่มเกล้า อืม ไอ้ ลุ้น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  เมื่อกี้ใส่แว่นนี่คือเป็นอะไรสายตาสายตาสั้นหรือว่าเป็นอะไรสั้นเหรอ อืมเนี่ยดูเกมดูอะไรบ่อยอะสิ ดูอะไรเนี่ยเกมอะไร ให้กินข้าวไปก่อนไปข้าวผัด แล้วก็ไก่ ซอสอะไรสักอย่างไม่เลยนะ โอเคประมาณนี้